ผ่าตัดหายแล้วครับ แล้วก็ปลอดภัยในทุกๆอย่าง มันเกิดจากที่ว่าเราเนี่ยเป็น ฝีหรือมันเป็นก้อนเนื้ออะไรสักอย่างเนี่ยใต้สะดือ
เราเจอยังไงมันคือความ
เราเจอเพราะว่ามันมีหนองออกมา มันมีเลือดไหลออกมาทางสะดือ
จริงๆเราตกใจไหมคะแบบ
ตกใจ เราก็เลยตัดสินใจไปหาหมอ หมอก็เลยทำทีซีทีสแกนปุ๊บ ตรวจออกมาปุ๊บ เจอก้อน หนึ่งจุดเก้า เซน
อืม
แต่คุณหมอยังไม่กล้าตัดในรอบแรก เพราะว่ากลัวจะเป็นมะเร็ง ถ้าเป็นมะเร็งก็คือตัดปุ๊บกระจายเลย คุณหมอก็เลยเอาเชื้อไปเพาะ พอเชื้อไปเพาะเสร็จปุ๊บ อ่ะ ปรากฏว่าหมอคิดว่าไม่น่าจะใช่มะเร็ง ก็เลยผ่าตัดออก ตัดออกแล้วก็เอาก้อนเนื้อไปตรวจอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่ารอดพ้นทุกอย่าง
จริงๆจังหวะที่รอคุณหมอเนี่ยไปเช็คว่ามันเป็นมะเร็งไหมเราใจหายไหมพี่ตั้ม
คิดว่าไม่น่าเป็น เพราะผมไม่ได้เจ็บไม่ปวดอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย
คือตอนนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสคิดว่าไม่น่าใช่
ไม่ได้ซีเรียส คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นมาก็รักษาให้ให้หายให้จบๆไปใช่ครับ
อื ม แต่พอผ่าแล้วเป็นไงคะ
โล่ง ไม่มีสะดืออีกต่อไป ผมเป็นคนไม่มีสะดือ ไม่มีรูสะดือ
จริงเหรอ
เพราะสะดือถูกเย็บปิด
คือตอนนี้เราไม่มีรูสะดือเหรอ
ถูกเย็บปิดหมดเลย
อืม
เทปะล่ะ
จริงๆมันเกิดขึ้นได้น้อยมากเลยนะคะกับการที่แบบคนเราจะเป็นอะไรแถวช่วงสะดือใช่ปะได้ถามคุณหมอ
ใช่ มันแทบจะไม่มีโรคนี้เกิดขึ้น ผมไม่เคยได้เห็นได้ใครว่าเป็นโรคแบบนี้
อืม
ผมเป็นคนแรก และคงจะเป็นคนเดียวอย่าเป็นกันเลย
จริงๆโดนเพื่อนๆล้อไหมแบบว่า
ไม่ อาจจะล้อลับหลังนะผมอาจจะไม่รู้ แต่ล้อต่อหน้านะไม่มี เพราะถ้ามีก็คือว่าต้องมีผิดใจกันแน่นอน
แต่ตอนนี้ก็คือหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์แค่เราไม่มีสะดือ
หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ไม่มีสะดือ ซึ่งก็ดีไม่เห็นจำเป็นต้องมี หมอ หมอก็บอกแล้ว คือผมก็ถามหมอว่าแล้วถ้าผมไม่มีสะดือเนี่ย เอฟเฟกต์ในร่างกายของผมจะเป็นยังไง
เออเออมันจะมีมันมีเอฟเฟกต์นะ
คุณหมอบอกไม่มีอะไร ยิ่งดีด้วย จะได้ไม่ต้องมาแบบว่าคอยทำความสะอาดมัน
อ๋อความสะอาดเวลาเราส่องกระจกเห็นตัวเองเนี่ยเออมันมันรู้สึกแบบยังไงบ้างเฮ้ย
เออ มันก็เหมือนคนสะดือจุ่นอ่ะ
อ๋อมันก็คือมีรอยมีเป็นรอยก็ไม่ได้แบบไอ้นี่มาก
เออมันก็ไม่มีเป็นรอยๆแค่นั้นแหละใช่ นี่ก็ว่าจะสักทับอยู่
อืม
เออ
ตั้งแต่นี่เรื่องจริงไม่สักหรือพูดไปเรื่อยเออเห็นไหม
พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ออนนะ
เออ
พูดไปเรื่อย
เดี๋ยวอย่าบูลลี่นะ
เออ
อ่ะตอนนี้ผลงานเป็นไงบ้างคะหลังละครเวทีก็มีเป็น
ก็ละครเวทีหลังหลังละครเวทีผมก็จะมี อ๋อ พิธีกรรายการเดอะสตาร์
อืม
บอกได้ยัง บอกได้แล้ว ถ่ายโปสเตอร์ไปแล้ว
ได้แล้วอ่าออกได้แล้ว
โอเค พิธีกรรายการเดอะสตาร์นะครับ เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว สองพันยี่สิบสอง
อืม
มีพิธีกรรายการซาวเช็ค พิธีกรรายการนักสู้คู่ดาว อ่านข่าว ข่าวโค้ง
อืมงานแน่นมากเลยนะพี่ตั้ม
ครับ ก็ยังรับพอไหวยังได้อยู่
ไม่ไม่ร้องเพลงแล้วมั้ง
ฮะ
รับแต่พิธีกร
ร้องเพลงก็ร้องอีเวนต์ ตอนนี้อีเวนต์ร้องเพลงก็มีอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ ครับ ก็ยังร้องเพลงอยู่ครับ
จริงๆหลายๆคนเขาบางบางคนที่แบบเคยเป็นศิลปแบบศิลปินเคยมีผลงานเขาก็กลับมาทำเพลงกันตัวเรามีบ้างไหมว่าจะทำ
เคยทำแล้วครับ ไม่รอดฮะ ก็เลยไม่ทำ เพราะเพราะผมแต่งเองทำเองไง
อืม
คือ เราแบบว่าไม่มีคนแต่งให้อะเนาะ เราก็ต้องแต่งเองแล้วเราก็แต่งไม่ค่อยเป็นอ่ะ พอแต่งไม่เป็นมันก็ออกมา มันก็จะได้เท่าที่มันได้อ่ะ อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าไม่เอาไม่เอาดี ทางนี้แล้ว
ไม่ได้ไม่เอาดีทางนี้เราก็คือเรามี
เน้นเน้นร้องตามงาน
ใช่เราก็มีงานอื่นๆที่ทำถ้าเกิดเรามีเวลาเราก็ยังอยากทำเพลงแต่ว่า เราไม่เก่งทางด้านการแต่งเพลงนะวันหนึ่งถ้าเราอยากมีเพลงเราคงจะจ้างคนแต่งแต่ตอนนี้ขอทำงานอื่นๆก่อนทำงานอื่นๆให้เรามีเงินพอเรามีเงินปุ๊บเราก็ไปจ้างคนมาทำเพลงให้เราแค่นี้เอง
จริงๆแล้ว จริงๆมีในใจไหมคะแบบพี่กงพี่แกงเขาก็ทำเพลงให้หลายคนอย่างเงี้ย
อ่าด้วยด้วยสไตล์ด้วยแหละด้วยสไตล์ผมว่าอาจจะต้องหาคนที่
อืม เข้าใจเรานะ
แต่งแล้วเหมาะกับเรา
จริงๆเรามองว่าตัวเองเราเป็นแบบสไตล์ไหน
อืม ผมว่าชอบ จริงๆผมน่าจะร้องป๊อปร็อกได้ได้เข้ามากกว่าเพราะว่าผมอะเสียงสากเสียงแหบพอเป็นป๊อปมีล็อกกลิ่นล็อกล็อกนิดนึงอะมันจะไปด้วยกันกับเสียงเสียงร้องของเรา
อืม ตอนนี้คนเริ่มกลับมารวมตัวมีแฟนจะจัดแฟนมงแฟนมีกับแฟนคลับบ้างไหมคะ
มีครับว่าจะจัดวันเกิดช่วงเดือนธันวา
อืม
ก็แต่ตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนเลยยี่สิบเก้าครับปีนี้ยี่สิบเก้าปี
รู้สึกยังไงบ้างคะเป็นสุดท้ายของเลขสองแล้ว
ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยอ่ะแต่แค่คิดว่าก่อนสามสิบอ่ะจะต้องมีอะไรมีอะไรมีอะไรแบบวางแผนเลย
แล้วเราเราเรามีครบที่วางแผนไว้ยัง
มีนะครับก็ของขวัญวันเกิดปีนี้ของตัวเองคงจะเป็นบ้านครับ
ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วอ๋อจองไปแล้ว
ตอนนี้จองไปแล้วครับ ครับเรียบร้อย
กี่หลักอะกี่หลัก กี่หลัก เยอะไหมแพงไหมบ้านอะ
บ้าน ประมาณก็แพงครับ
แปดหลักอัพ
เจ็ดแปดใช่แปดหลักครับแปดหลัก
อืม
ใช่
ก้อนโตอยู่นะตั้ม
ก็ก้อนโตครับก็ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าที่ดูอยู่นะที่มีงานจ้างอะไรเงี้ยครับยังร้องเพลงได้พิธีกรทำเป็นครับ
อันนี้คือบ้านสำเร็จใช่ไหมคะ
อ่าเป็นใช่ครับเป็นบ้านจัดสรรนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้กำลังสร้างเป็นหมู่บ้านใหม่
อ๋อก็คือจองไปก่อน
ที่กำลังสร้าง จองไปก่อนแล้วก็เรื่องของการสร้างหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปคุยกับช่างด้วยว่าเดี๋ยวเราจะบิวเข้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ปีหน้าน่าจะ
คือภายนอกอ่ะมันต้องเป็นแปลนเดียวกันทั้งหมดแต่เรื่องสีมันอาจจะมีโทนที่ใกล้กันข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เรื่องข้างในอะไร อืมซึ่งอันนี้คือให้ของขวัญตัวเองหรือเป็นของขวัญครอบครัว
อืม เป็นของขวัญตัวเองมากกว่านะครับผมก็ครอบครัว
ได้แล้ว ได้แล้ว
เขาอืมใช่
ก็ไปเรือนหอไปเลยเนาะอันนี้
ใช่ครับเพราะว่าจะมาสร้างบ้านทีสามสี่หลังก็คงไม่ไหวครับ
โอเคค่ะ
ครับ